รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการไฮโซบ้านทุ่งวาไรตี
วาไรตี้คร้
นะคะ ตัอนนี้หวันหวันจารุดาอยู่ที่เจียงใหม่สันป่าตองเจ้าถูกไหมครับพ่อ
บ
โอ้ยเมื่อกี้ท้องใหญ่เลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอยู่เฮือนของครูสล่าแดงนี่
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยผมเห็นมีงานอึกทึกคึกโครมอะไรกันพ่อเป็นงานอะไรกันครับเนี่ย
ผู้คนเยอะแยะมากมาย
ใช่ งานอะไรครับพ่อ
เป็นงานสืบฮีตสานฮอยห่อปอยประเพณีปีใหม่เมือง
ค่ะ โอ้
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาบอกว่า วิธีการสระเกล้าดำหัวแบบวิธีดั้งเดิมของล้านนาเฮามาแต่ก่อน
รดน้ำ
แล้ว
ค่ะ
ดำหัวเหมือนวิธี
แม่นแม่นแม่น
วิธีดั้งเดิม
นะแม่นแม่นลูก
ค่ะ
อ๋อ
แม่นประมาณนั่นแหละ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือหมายถึงคือเกียรติแก่ผู้ใหญ่อย่างปีหนึ่งหรือว่าเวลาที่ผ่านมาเราอาจจะมีการตำหนิติติงหรือว่าพูดอะไรผิดหน่อยก็ขอ
ครับ
ค่ะ
อ๋อขอขมากัน
ขมากัน แล้วก็มีพระรัตนตรัยและมีมีหลาย ๆ เรื่องโดยเฉพาะผู้ใหญ่ แต่วันนี้
ค่ะ
พระนากรจังหวัดเชียงใหม่เพิ่นมาขอยืมสถานที่และขอใช้สถานที่แล้วก็โอเคมาเลย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายก็เข้ามาพอเข้ามาปุ๊บก็เหมือนกับว่าเออบรรยากาศที่หลงเหลือคือประดับประดาตกแต่งพอประมาณนะอย่างที่เห็น
ครับ ครับ
ก็แบบวิถีของล้านนาดั้งเดิมที่สูญหายไป เราอยากอารมณ์อย่างเนี้ยอย่างสักพักเดียวเราจะมีการขบวนแห่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ของเครื่องแบบคล้ายๆ เหมือนกับว่าเรื่องสักการะแบบทางล้านนา
มีขบวนแห่ด้วย
ขบวนแห่
โอ้ยนี่ทำไมเราดีใจจังเลยที่เราได้
ใช่
ได้มี
ได้มาแอวได้มาแอว
ได้ชม ใช่ไหมครับพ่อ
ได้มาชม
ได้มาแอว
มีขบวนแห่ได้มาแอล แอลคือการมาเที่ยว
ครับ
แล้วมีอาหาร
อ่าวัน
แค่เน้นเน้นหนูเน้น
วันวันนี้มีกัดกัดมั่วเขาเรียก
การมั่วคือ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยว
กาดมั่ว
กัดมั่วหรือว่าอ่า
ก็คือ ตลาดเงี้ยเปล่าพ่อ
คนเจ้าคนในชุมชนเอาของ
อ๋อเอาของมา
อ๋อคนในชุมชนเอาของมา
มาวางขาย
มาวางขายกัน
มาวางขายกันก็เหมือนตลาด
ก็จะมี
ตลาดแต่ที่สำคัญคือมันมีอาหารลูกอาหารนี่ฟรีๆเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเจ้าน้อยชมตลาดสมัยแต่ก่อน
กะ อ๋อ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อเหมือนย้อนยุคเข้าไป
เหมือนย้อนยุค
อื ม
ก็คือคือคนทั้งหลายเหมือนกับว่าเขาปิ๊กมารอบนี้เหมือนกับว่าไปบ้านบ้านปู่บ้านย่า
ครับ
อ๋อ
คือบริเวณอารมณ์เหมือนกับว่าเออเขาปิ๊กมาเหมือนมันวันเวลามันยังนิ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้อยากจะทำให้ ประมาณเนี้ย
คือเป็นการสืบสานวัฒนธรรมนะพ่อเนาะ
ตื่นเต้นเลยอ่ะขนลุกเลยพี่หวาน
แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมรู้ว่า
บางอย่างก็ไม่ได้ว่าต้องเป็นเงินไปหมดก็คือมานั่งกินกันอะไรกันได้จอยๆกันมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันเหมือนกับว่าวันเนี้ย
ค่ะ อ๋อเหมือนเหมือนสมัยก่อนไหมพ่อ
เอาเหมือนเหมือนดั้งเดิม
เราเราถือผลไม้ไปแลกไข่เอาไข่มาแลกผลไม้เอาผักไปแลกข้าวอะไรกันอย่างนี้
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ตายละ อยากเห็นอยากชมบรรยากาศ
พ่อคะ หนูว่า เลื่อยไปนู่นไปนี่เรื่องของกินนะพ่อเนาะของทานเนี่ยหนูโนไม่ได้เลยอะแต่หนูอยากฟังจากพ่อกับแม่อีกว่า แต่ละที่แต่ละจุด
แต่ละมุม
แต่ละมุมของที่เนี่ยค่ะหนูอยากให้พ่อช่วยเล่าเรื่องราวเราเดินไปด้วยเล่าด้วยได้ไหมครับพ่อ
อ๋อได้ได้ค่ะ
เนาะเราเอาอย่างนี้เลยนะคะดีไหมคะท่านท่านผู้ชมเป็นเรียลลิตี้วาไรตี้ที่เราชมเลยค่ะอย่างนั้นพ่อนำหนูเลยค่ะว่าจะไปจุดไหนค่ะพ่อคะเชิญค่ะ
ไป ไปห้องนี้เลยดูได้ไหม เรื่องนี้นี่คือสร้างมาไว้เพื่ออะไรคุณพ่อ
สร้างมาเพื่อตรงนี้เขาเรียกว่าเตินหรือข่วงคำว่าข่วงก็คือเป็นนอกกระนอกกระชานถ้าเป็นภาษาใหม่ก็คือ terrace
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอ่า
เอสโอ
เป็นที่โล่งๆที่ต้องรับแต่ทางที่เหนือก็จะเรียกว่าเป็นเป็นนอกเป็นเป็นเตินหรือเป็นเป็นเป็นข่วงข่วงก็เหมือนสมัยเมื่อก่อนพวกอุ้ยแม่อุ้ยเปิ้ลก็จะเป็นที่นั่งนั่งเล่านิทานให้ลูกหลานฟังเวลามีงาน
อ๋อ พ่อแต่การเล่านิทานของพ่อนี่ใหญ่ยักษ์อลังการมาก
จุคนได้ห้าร้อยคนลง
โอ้
ห้าร้อยคน
พ่อบอกเล่านิทานของผู้ใหญ่มาก
ตรงนี้มีเสาอยู่หนึ่งร้อยสองร้อยกับแปดต้น
สองร้อยแปดต้น
ที่หนูยืนอยู่เนี่ยนะ
นะครับบริเวณจาก
ไหนอยากไปเห็น
ท่านผู้ชมกล้องไหนเนี่ย กล้องไหน สองร้อยกว่าต้นท่านผู้ชม ที่ดิฉันยืนอยู่ฉันบอกแล้วดิฉันไปไหนไม่ธรรมดาสองร้อยกว่าต้นสองสองเลยนะพ่อ
สองร้อยกับแปดต้น
สองร้อยกับแปดต้นสองศูนย์แปดแน่
เออแม่รู้แม่รู้แสดงว่าเล่นบ่อย
นี่แหละคือความมหัศจรรย์
อ๋อ โอ้ได้แล้วได้แล้วเอ่
นี
อ
ไม้สักนะคะไม้สัก
นี่ขอเข้ามาดูหน่อยสิ
ก็จะเป็นงานแกะที่ดั้งเดิมที่เราเก็บมาจากที่ที่มันที่มันของเก่ารุ่นปู่ย่าตายายมา
ค่ะ
ทิ้งไว้เนาะแล้วก็มาประดับประดาอย่างลวดลายที่เห็น
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกเป็นลายช่องจงกลหรือลายของผี เราก็จะเอาลวดลายพวกนั้นมาใส่คนโบราณเนี่ยไม่มีแอร์เขาก็ทำให้อะไรที่มันมาพัด
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อใช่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 
อ๋อ
ไม่งั้นก็ร้อนเลยเนาะ
อย่าง
คือการเขาเรียกว่าระบายอากาศใช่ไหมพ่อ
อากาศไม่ให้อากาศ
พ่อแล้วแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ยเก้าอี้
เก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ตัดผมของรุ่นปู่ย่าตายายของเราก็เลยบอกว่าจะเอางานตัวนี้ให้มาตั้งให้คนไทยมามักสมัยแต่ก่อนน่ะถือว่าถ้าเก้าอี้ตัดผมไทยถือว่าสุดยอดตัวนี้เป็น
อ๋อ ตัดผม
อ่า
อันนี้คือเก้าอี้ตัดผมสมัยก่อน
ผมโบราณ
โบราณแบบโบราณแล้วไป
โบราณนะคะ
พ่อตัด
ประมาณอุ้ยโทษโทษค่ะ
ตัดผมโอป้าผมได้ไหม
อายุประมาณกี่ปีเนี่ยพ่อ พ่อเก้าอี้เนี้ยอายุประมาณ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเกินกว่าเจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปีโอ้โห
เพราะว่ารุ่นก่อน
อายุพี่หวานพอดีเลย
เขา ที่หลังแปดสิบนี่เอง
ว้า
แต่ละคน
แน่ว่า
เอออ๋อนี่ไม่เบานะเนี่ย
เขาน้องกันหมด
เออ
โอ้เนี่ยนะคะพ่อแล้วก็จากตรงนี้เราเราก็ทะลุออกไปนี่ได้อีก
ทะลุได้ความจริงมัน
ได้
ใช่ไหมครับ
จะมีมีข้างขึ้นข้างบนแต่ไม่ต้องขึ้นเนาะมันจะมีหอคอยข้างบนอีก
ค่ะ อ๋อหอคอยข้างบน
มีหอคอยข้างบน
จริงๆสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกเป็นห้างน้ำถ้าลูกหลานเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นมีลูกสาวตามมาด้วยให้ลูกนอนข้างบน
เหรอคะ อ๋อ
นอกจากข้างล่าง ก็จะให้ข้าข้ามไปนอนข้างบน
ลูกสาวต้องขึ้นไปนอนข้างบนหนูเป็นลูกสาวพ่อหนูขึ้นไปนอนข้างบนคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
อ๋อเหรอ ไหนอ่ะ
บันไดแต่มันขึ้น
ไม่ได้แล้วไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอ๋อ
อ๋อแต่คือข้างบน
มีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราให้ให้ให้ทีมพี่หนุ่มเขาถ่ายเซิร์ชขึ้นไปดูได้เลย
ไว้ถ่ายถ่ายขึ้นไปดูข้างในเป็นยังไง
โอ้
มีแต่อยากใหญ่
ไปเราไปดูตรงอื่นหน่อยสิครับแม่
เพราะว่างานที่เราแสดงเนี่ยหมายถึงการเสื้อผ้าแพรวพันที่ผู้หญิงผู้ชายใส่ก็คือมาจากไอ้ตัวนี้เนาะ
คืออะไรอ่ะ
ก็เขาเรียกว่าเขียน
เหี้ย
เราก็เอางานวิถีล้านนาของเราเนี่ยก็จะได้ผ้าที่แม่ใส่เนี่ยเนาะ
ค่ะ
เป็นที่กินที่เอาที่แต่เป็นเสื้อเนี่ยก็จะมาจากการถักทอแล้วก็เอางานได้มาโชว์ให้คนเขาเห็นอ่า
อ๋อพ่อโทษนะคะอันนี้คือการที่ใช้มือถักทอใช่ไหม
อ่าเขาเรียกว่าเป็นเหี่ยวสำหรับอ่าปั่นฝ้ายมาใช้ปั่นฝ้ายอ่า
ปั่นฝ้ายก็จะมาเป็นชุดแบบนี้
มาเป็น
อ๋อ
ส่วนอย่างผ้าที่พูดถึงนี่ก็คือมาจากผ้าฝ้าย
อ๋อ
แล้วผ้าฝ้ายสามารถทำได้หลายอย่างไม่ต้องรอเหล็กก็ได้
ค่ะ
อย่างอาทิเช่นได้ทำมาจากฝ้ายข้างในเป็นหวายแล้วเอาฝ้ายมาทำก็
ค่ะ
เอาละ
มาจากการกระทำของการอย่างเนี้ยเราอยากให้เห็นว่าเมืองเหนือของเราไม่ต้องอาศัยคำว่าเหล็กอันนี้เป็นมาจากจากการการ เขาเรียกว่านำต้นเนาะ
ค่ะ
ก็คือเป็นงานฝีมือแต่งานตัวเนี้ยสมัยเมื่อก่อนไม่มีตู้เย็นเขาก็จะน้ำใส่แล้วก็หามาใช้ใน
แล้วทำไงจะจะตื่น
อ่าบางครั้งก็จะถือบางทีมันก็จะมีจอก
อ๋อมีจออ๋อใช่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 
ก็เวลา
อ๋อข้างในทำไมสวยอย่างเงี้ยเมื่อกี้หนูแอบดูนี่นี่นี่พ่อเขาขายอย่างเอาไหน
อ่ะไปเข้าไปดู อันนี้ก็ได้เป็นงานจัดงานเตรียมขันโตกสมมติที่สมัยแต่ก่อนเวลา
อ่าอันโต
อ๋อ
เวลาแขกผู้ใหญ่หรืออาตุกะมาบ้านเราเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
มีอาหารให้ให้กินมีน้ำให้ดื่มถ้าเป็นทั่วไปก็คืออาจจะมีเหล้ายาดองอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ที่หนูเห็นขันโตกที่ว่าเรามาเที่ยวเชียงใหม่แล้วจะมีร้านบางร้านก็อย่างเงี้ยเหรอพ่อ
นี่เขาเรียกขันโตก
ประมาณแต่อารมณ์ไม่รู้นะของเราก็คือหนึ่งมันไม่ใช่อยู่ในในคือเป็นบรรยากาศแบบเรือนไม้แบบ
ค่ะ
ผสมผสานกับงานขันโตกเนี่ยเวลาคนโบราณมาก็จะมานั่งนั่งเพื่อต้อนรับแขกอาคารตุกะที่มา
ครับ
อ๋อค่ะ
มา มาเยือนคือมีที่นอนมีที่กินมีอะไรก็แบบที่นั้นเอาไว้มี
ค่ะ